สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สิงห์บุรีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู หกล้อดัม แต่เป็น S700 นะ อันนี้เขากำลังล้างรถหกล้อ น้ำไหลแรงมาก
ไดสั้น แล้วก็เกียร์ครับผม อันนี้นี่น่าจะเป็นอู่พรชัยนะครับ ลำบาก
โอ้
น่าจะต้อง แปลง
สูงอ่ะ
จะพัน ที่นี่เครื่องเท่าไหร่ครับนี่
เครื่องก็400นะเฮ้ยซีรีส์7อ่ะเครื่องมันดึงพ่วงได้
ตัวนี้ลากลูกเหรอ
โอ้โห ซีรีส์7ตัวใหญ่
ดีโอ9หรือเปล่า มันดีใหญ่มากเลย
แล้วเขามี6 ล้อไงซีรีส์7 7เกียร์
นี่7 เกียร์ใช่ไหม
เออ แรง เป็นลูกด้วยไง
ลากลูก
ครับผม
อู่พรชัยเหรอ
เขาซื้อต่อมั้ง เสียซื้อต่อ
พอจะฟังเสียงได้ไหมพี่
ให้เขาล้างเสร็จก่อนนะ
พี่ขับคันนี้เลยเหรอ
ครับผม เฮ้ยระวังนะ
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว
7 เกียร์
โอ้โห เขาเมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดู
พี่กดให้ฟังได้ไหม
ฮะ
กดให้ฟังหน่อย
ได้
อยู่ฝั่งนี้ก่อน
หลบท่อนะ
ครับกดเสียง
หลบท่อเดี๋ยวมันพุ่ง
รถ
รถ
ฮะ เกิด
เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้สีขาว แต่เหมือน
พี่ก่อนนี่แรงไหมพี่
เขาจะ มีสองคันนะ ที่เป็น หกล้อดัม S700
มีพวกด้วย
เบสบาดาล อุ้ยยังใหญ่อะ อย่างกับ10 ล้อมันก็เป็นหัว10 ล้อแล้วนะ แต่นี่เอามาทำเป็น6 ล้อนะคะ6 ล้อยางพัน อ๋อ
พี่อาบน้ำนะ อาบน้ำหรือเปล่า
สาบานได้วันนี้รถหกล้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดขอดูข้างในหน่อย หนูไม่เคยเห็น อุ้ย
สาบานวันนี้คือรถหกล้อ
มันเป็น 3 ขั้นเลยนะนี่
สูงนะ
ใช่
มันเป็นสองชั้น
ปกติเห็นแต่2
มันเป็นคล้ายๆหัวตอนหัวบันไดสั้นแต่มันไม่มีแคป
อ๋อข้างในมันเป็นแบบนี้
แท็กซี่ใหญ่มาก
เห็นไหมซีรีส์7ทำไมขัน
ไอเทเลอร์
แต่เป็น สองล้อ
พี่ถ้าล้างแบบนี้สนุกเลยน้ำมันแรง แล้วก็ไหลลงที่เดิมใช่ไหม
นี่ค่ะภายใน
นู่นไหล
เดิมๆ
เราสูบขึ้นมาจากคลองไหมเนี่ย
เมื่อเสมอเลย
สมมติบาดาล
ก็แก่ก็จะบอก
เขามีบัตรเจาะบาดาล
บอกว่านี่น้ำจากใต้ดินเนี่ยนะ
เดชบาดาลอีกคันหนึ่งเป็นรถเทรลเลอร์ ซีรีส์700เหมือนกัน สีม่วง ล้างสนุกมาก เพราะว่า น้ำมันใหญ่แรงชอบมากเลยนะ โอ้อันนี้เป็นแมคโครเดีย เดี๋ยวหลบอยู่ในร่มก่อน ภูพรชัยสุพรรณบุรี เดี๋ยวพาไปดู S700
ใหญ่มากครับ
มาดูต่อค่ะ แกมีรถเจาะบาดาลด้วยนะ มีเจาะบาดาล 6 คัน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้เทรลเลอร์12 ล้อ อู้ ป้ายแดง คันนี้เป็นสีม่วง อือหือ โคตรใหญ่อะ จับ มีรถแมคโครรถเจาะบาดาลอยู่นู่น โอ้แต่เราเวลาเห็นแมคโครขึ้นเนาะมันจะแบบเหมือนมันจะยุบอะ แต่มันก็รับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะเนี่ย สหมิตร สวนแตง เดชบาดาล สวย อันนั้นเป็น SK 140 LC รุ่น 11 นะคะ นี่ไงรถบาดาลนะ มีรถทงรถไถอะไรเต็ม น่าจะถมได้ยังไม่นานนั่น รถไถ ป้ายแดง ป้ายแดงแบบป้ายแดงจริงๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะกำลังทำที่จอด โอ้ อ่ะอันนี้ทางขึ้น หนึ่งสองขั้นแต่คันนั้น3ข้างใน มองไม่เห็น ถังน้ำมันเลด สวยนะ รถยอดนิยม ยอดนิยมของคนมีสตังค์หน่อย คนที่มีงบแบบงบเยอะหน่อยนะคะ โอ้มีลำโพงด้วยเป็นไงล่ะ คันนั้นอะที่เป็นซีรีส์700เขาลากพ่วงด้วยนะคะถ้ามีงานแบบว่า หินงานหินงานทรายอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น ลูกอันนี้แหละนี่ นี่ก็น่าจะเป็นอาณาจักรของ ทีมงานเดชบาดาลนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ